น้องอุ้มอยากได้ Product อะไรครับ
คืออะไรก็ได้ค่ะสีแดง
หยิบเลยค่ะ
เลยครับหยิบได้เลยครับ
ตรงนี้
ยังไม่ใช่ครับหยิบฉลากครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ชมกันเองเลยใช่ปะ ติกะด้านข้างครับ
นั่นแหละ
ได้
แคบหมูค่ะ
แคบหมูซีด้ารสบาร์บีคิวนะครับ keyword คืออะไร
บาร์บีคิวค่ะ keyword คืออะไรเอ่ย
กรอบเข้มค่ะ
กรอบเข้ม
กรอบเข้มมาเลยค่ะให้พี่ออฟเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
เชิญค่ะ ไปเตรียมตัวทางนี้ได้เลยพี่เขาเตรียมสินค้าไว้ให้แล้วเนาะ
เชิญที่เซตเลยครับ
มาค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ พร้อมเริ่มจับเวลาครับ
โอ้โห
โอ้โหนางพญามากบาร์บีคิวของเรา
น้องอยากได้แพ็กแดง น้องอยากได้แพ็กแดง แต่แพ็กนี้ก็สีเด่นเหลือเกิน
สีเด่นไปเลยครับพี่พลอยครับ
น้องขยับนิดเดียวเนี่ย เรียกเสียงกรี๊ดได้แบบ ถ้าโพสเนี่ยแข็งแรงกรอบเข้มเหมือนแคบหมูเราเลยนะคะ เมื่อกี้น้องทานใช่ไหมกัดอยู่ตรงนี้ได้ยินไปถึงแถวหลังข้างบนเลยนะคะ
กรอบมากครับพี่พลอยอันนี้เรามี2รสชาติใช่ไหมครับนอกจากบาร์บีคิวคือต้มยำที่เราถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
ใช่ค่ะรสนี้ ใช่แล้วตัวนี้เป็นตัวบาร์บีคิวค่ะ
นะครับ
ก็จะหอมเข้มทานเพลินๆเลยนะ ใช
อันนี้เราเห็นของจริงแล้วครับพี่พลอย
่ มาแล้วค่ะ
นี่
นี่ ขอฟังเสียงกรอบหน่อยค่ะ
กรอบไปถึงไลฟ์ของคนดูเลยนะครับ
โอ้โห <laughs> เราหวังว่าเสียงจะเข้ากล้องไปเช่นกัน
โอเค5 4 3 2 1หมดเวลาครับขอบคุณครับ
น่ารักมากเลย